ไปต่อกันที่การจับกุมของกองทัพมดนะคะขนใบกระท่อมแฝงตัวมากับรถตู้โดยสาร ซึ่งรับสารภาพค่ะทำมาแล้วถึง 3 ครั้งค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังตำรวจชุดป้องกันปราบปราม ด่านตำรวจหน้าสภ.คลองแงะ ถนนกาญจนวานิชหมู่ 5 ตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งขณะที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณด่านตรวจนะคะ มีรถตู้โดยสาร สายหาดใหญ่ประดังเบซา ขับเข้ามาที่ด่านตรวจก็เลยขอค้นภายในรถค่ะ และตรวจสอบกระเป๋าของผู้โดยสาร และได้พบกับกระเป๋าจำนวน 3 ใบ มีใบกระท่อมอยู่ภายในกระเป๋านะคะ
อืม
จึงได้เรียกกับเจ้าของกระเป๋าทั้ง 3 ใบมาสอบถาม ทราบชื่อคือคนที่ 1 คือนายฮาซันมาจิอายุ 19 ปีนะคะ ชาวจังหวัดปัตตานี ขนใบกระท่อมมา 11 กิโลกรัม คนที่ 2 คือนายฮาซูวามาแรนะคะ อายุ 23 ปี ชาวจังหวัดนราธิวาสค่ะ ขนใบกระท่อมมา 9 กิโลกรัม และคนที่ 3 นะคะก็คือนายทวุฒินะคะอุปราการแก้ว อายุ 41 ปี ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ขนใบกระท่อมมา 6 กิโลกรัม รวมทั้งหมดก็ 26 กิโลกรัมค่ะ และได้นำตัวทั้ง
ค่ะ
3 คนนะคะมาสอบสวนที่สภ.คลองแงะค่ะ จากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่าได้ซื้อใบกระท่อมมาจากในตลาดประดังเบซา ราคากิโลกรัมละ 320 บาท และนำไปขายให้กับที่บ้านตนเอง ในราคากิโลกรัมละ 700 ถึง 750 บาทเลยนะคะพี่อิง แล้วก็ทำมาแล้วถึง
ค่ะ
3 ครั้ง โดยทั้ง
อืม
3 ครั้งก็ได้ขนขึ้นรถตู้โดยสาร เพื่อเลี่ยงการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็ได้แจ้งข้อหาทั้ง 3 คน คือมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย แล้วก็นำตัวส่งร้อยเวรสภ.คลองแงะ เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ